สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพบกับชุดการทดลองเรื่องแรงดันนะคะ ซึ่งแรงดันที่เกี่ยวกับชุดการทดลองของเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีอยู่2แรงดันนะคะ ก็คือแรงดันของอากาศกับแรงดันของของเหลวนะคะ แรงดันของอากาศเนี่ยก็จะเกิดจากอนุภาคของอากาศนะคะ มีความอิสระในการเคลื่อนที่นะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกทิศทุกทางนะคะ ซึ่งอนุภาคของอากาศเองนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ชนกันเองชนกับผนังหรือว่าสิ่งกีดขวางต่างๆที่อยู่ล้อมรอบนะคะทำให้เกิดแรงดันในทุกทิศทุกทางค่ะสำหรับแรงดันของน้ำนะคะ แรงดันหรือว่าแรงดันของของเหลวเนี่ยก็จะเกิดจากแรงที่กระทำต่อ ภาชนะที่บรรจุของของเหลวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้นภาชนะเองหรือว่าผนังรอบๆของภาชนะที่ใส่ของเหลวนะคะ แรงนี้นะคะก็จะเรียกว่าแรงดันของของเหลวค่ะ ชุดการทดลองที่เรานำมาทดลองในวันนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็คือแท่นไม้ แล้วก็ขวดโหล3ใบนี้นะคะ ขวดโหล A B แล้วก็ C นะคะ แล้วก็น้ำที่ผสมกับสีผสมอาหารนะคะ ซึ่งอันดับแรกของการทดลองในครั้งนี้นะคะ เราก็จัดอุปกรณ์ดังภาพนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราจัดอุปกรณ์ดังภาพเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะได้อุปกรณ์ออกมารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันดับแรกของการทดลองนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปในภาชนะ B นะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ก็จะเติมประมาณ 500-700 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำลงไปในภาชนะ B เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศ ออกหรือเข้าได้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปในภาชนะ A นะคะ เติมน้ำลงไปในภาชนะ A เนี่ย ก็จะเติมประมาณ 300-500 มิลลิลิตรนะคะ หลังจากที่เติมน้ำลงไปในภาชนะ A แล้วนะคะ เราก็มาสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะว่า ชุดการทดลองของเรานะคะ เกิดอะไรขึ้น ค่ะ น้ำก็จะไหล จากภาชนะ A ลงสู่ภาชนะ C ตามสายยางเส้นนี้นะคะ อากาศที่อยู อยู่ในภาชนะ C เนี่ยก็จะถูกแทนที่ด้วยน้ำเกิดแรงดันของอากาศขึ้นนะคะ แรงดันของอากาศนะคะ ก็จะเข้าสู่ภาชนะ B น้ำที่อยู่ในภาชนะ B เนี่ยก็จะถูกแทนที่ด้วยอากาศนะคะ เกิดแรงดันของน้ำขึ้นมาตามสายยางเส้นนี้ไหลขึ้นสู่ภาชนะ A ดังรูปนี้นะคะ ดังการทดลองนี้นะคะ ค่ะสำหรับการทดลองจะยุติลงเมื่อภาชนะ B เมื่อน้ำในภาชนะ B หมดลงนะคะ ค่ะสำหรับการทดลองเรื่องแรงดันของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ